สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KITKUNG นะครับ ครับวันนี้ว่างๆผมก็จะมาทำการแกะกล่อง unbox สุ่มเจ้ามินเนี่ยนนะครับ นี่ก็จะเป็นกล่องสุ่มมินเนี่ยนภาคสี่นะครับเพื่อนๆก็เป็นกล่องสุ่มจาก Popmart นะครับนี่เนาะครับคลิปนี้ว่างๆผมก็จะมาลองจุ่มดูนะครับว่าผมจะได้ตัวอะไรนะครับ นี่ก็จะมีทั้งหมด สิบสอง แบบนะครับ แล้วก็จะมีตัว Secret หนึ่งตัวเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ ครับก็ที่ผมอยากได้นะครับ ก็เป็นเมกะมินเนี่ยนเนาะทั้ง สาม ตัวเลยก็คือตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เนาะครับ เดี๋ยวมา unbox กันเลยนะเพื่อนครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าผมจะได้ตัวอะไรนะครับโอ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย มินเนี่ยนเป็ดครับ <laughs> เพื่อนได้มินเนี่ยนเป็ด มินเนี่ยนดำน้ำเฉยเลยอ่ะเสียใจอะครับ ไม่ได้ตัว Secret เนาะไม่ได้เมกะมินเนี่ยนด้วยอืมมินเนี่ยนเป็ด มินเนี่ยนเป็ด นี่ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยเพื่อน โอ้เสียใจครับ ไม่ได้เมกะมินเนี่ยน ก็ค่อนข้างมีน้ำหนักอยู่นะครับ แต่มาดู detail ใกล้ๆนะครับของตัวนี้เนาะ นี่ ก็จะประมาณนี้เลย มีลูกแก้วเหรอ ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเนาะ มีสองลูกนะครับ แล้วก็ใส่ตีนเป็ดดำน้ำ หน้ากากดำน้ำครับนี่ผมก็มีมินเนี่ยนที่แถมมาจากแมคโดนัลล์นะครับ ก็ภาคสี่กันก็ยืนเทียบสเกลนะครับ ก็ความสูงพอๆกันเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าไม่รวมหมวกเนาะ ถ้าใส่หมวกไปก็สูงขึ้นมานิดนึง ไม่ต่างกันมากนะ ครับ ก็ประมาณนี้เนาะส่วนคลิปนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ฝากเพื่อนกดไลค์และกด Subscribe ช่อง KITKUNG ด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ